เหมือนอาจารย์แม่รถบอกว่าดื้อไม่ฟังใครเหมือนกันเลยนะ upline เป็นยังไงลูกทีมเป็นอย่างนั้นค่ะก็พี่พนิตาตอนนี้ติ้งมีความสุขมากนะบอกว่า 2-3 ซองเองอ่ะหลับลึกอ่ะจากการที่นอนไม่หลับ เพราะว่าเป็นโรคโควิดแล้วก็เป็นลองโควิดหรือมีอาการซึมเศร้าก็บอกว่าเฮ้ยติ้งทำไมฉันรู้สึกว่า มันไม่ร้อนรุ่มมันไม่กระวนกระวายไม่ซึมเศร้าบางทีฉันอยู่บ้านคนเดียวฉันก็เหงาทั้งที่ลูกหลานก็มีเต็มบ้านนะ เขาก็รู้สึกว่าเขาเหงานะแล้วก็บอกว่าตัวนี้มันไปสร้างเสริมสร้างเซลล์นะพี่ มันจะทำให้เราเซลล์ตื่นตัวอ่ะพอดีเขาได้หลับลึกแล้วเขารู้แล้วว่าถ้าคนนอนหลับนี่ก็สบายตัวนะคะพอกล่องที่สองการปวดเข่าเนี่ยพอดีได้ตอกย้ำเรื่องพี่ทิพย์ด้วยนะคะตัวจริงเสียงจริงก็ขอบคุณพี่ทิพย์ราชบุรีมากๆคุยให้พี่ฟังนะคะพี่พนิตาฟังเขามั่นใจอะค่ะ กล่องที่สองเท่านั้นเองพี่พนิตาการปวดเข่ามาหลายปีเนาะเพราะเขาเป็นคนที่อวบเนาะ
ค่ะขออนุญาตค่ะ
ค่ะน้ำหนักก็เยอะ
ขออนุญาตค่ะ ตอนนี้ต้องขอบคุณคุณทิพย์มากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ค่ะ
ที่แนะนำนะคะค่ะ
นั่นแหละค่ะความรักกันที่ตาคือพี่ทิพย์หายแล้วก็อยากจะบอกฟังน้ำเสียงก็รู้เนาะและความดันเนี่ยตอนนี้พี่ตาหน้าตาสดใสขึ้นมากเลยนะแล้วมีความรู้สึกอยากจะบอกเพื่อน แต่ก็เกรงใจกลัวไม่กล้าเมื่อคืนที่ก็ให้เข้าฟังนะคะเทรนนิ่งที่ครูเดือนบอกการที่เราไปหาใครเราเอาไปให้เขาไม่ใช่ว่าเราไปเอาจากเขาเราคิดว่าไปเอาเนี่ยเราจะไม่กล้าแต่เราต้องบอกว่าเอาไปให้เขาอย่างเมื่อคืนที่มาบังคับให้พี่ตาเข้าฟัง training ครูเดือนนะคะครูเดือนพูดชัดเจนเมื่อคืนนะคะ สี่นักรบแต่เป็นห้านักรบอย่างที่มาดามแหม่มบอกมีคนนักรบด้วยเห็นไหมคำในการที่เราจะเข้าฟังเรียนรู้เนี่ยติ้งจะบอกว่ามันดีมากมันง่ายมากนะคะ พี่ตามีความเข้าใจตอนนี้ตื่นเต้นอยากไปหาคนโน้นอยากไปหาคนนี้แต่ก็บอกว่ายังไม่กล้าเพราะถ้าคิดว่าเราไปเอาจากเขาเนี่ยเราจะไม่กล้าไปแต่เราคิดว่าเราไปให้สิ่งที่ดีแบบนี้ค่ะ อย่างที่พี่ทิพย์บอกพี่ทิพย์เล่าหรือติ้งเล่าเนี่ยค่ะตอนนี้ติ้งเชื่อว่าพี่ตาเข้าใจความรู้สึกของเราที่แบ่งปันและแนะนำแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ มีอีกไหมคะ